สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแนะนำหนังสือกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นประจำในทุกสัปดาห์ที่เราจะมาพบกันทุกวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะตรงกับวันที่ 1 กันยายน ซึ่งเป็นวันที่เราจะระลึกถึงนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติคนสำคัญของไทย นั่นก็คือคุณสืบนาคะเสถียรค่ะ เราขอแนะนำหนังสือที่เกี่ยวกับคุณสืบนาคะเสถียรและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ มีเล่มไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ เล่มแรกค่ะชื่อเรื่อง สืบนาคะเสถียร ตำนานนักสู้เพื่อผืนป่า เขียนโดยอนิดาธรรมโชเต ที่ทั้งเขียนและวาดภาพประกอบน่ารักน่ารักให้อ่านง่ายค่ะ นอกจากนี้ยังมีเนื้อหาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ บรรยายเรื่องราวของสืบนาคะเสถียรตั้งแต่เด็กไปจนถึงแรงบันดาลใจในการเสียสละปกป้อง รักษาผืนป่า สัตว์ป่าเอาไว้ด้วยชีวิต ทำให้ทุกวันนี้ยังมีผืนป่าที่สมบูรณ์อยู่ในประเทศไทยค่ะ สามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่หมวด 333.72092 หนังสือมีให้บริการที่ชั้น 2 ค่ะ เล่มที่ 2 ชื่อเรื่อง บนถนนงานอนุรักษ์ เขียนโดยรัตยาจันเทียน ในหนังสือเล่มนี้เรามาทำความรู้จักกับมูลนิธิสืบนาคะเสถียรกันบ้างค่ะ กับเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของมูลนิธิสืบนาคะเสถียรที่เจ้าหน้าที่สืบทอดเจตนารมณ์ของคุณสืบนาคะเสถียรในการทำงานวิจัยสัตว์ป่า การเฝ้าระวังผืนป่า หรือการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ผืนป่า โดยหวังจะรักษาผืนป่าให้คนไทยทั้งชาติ สามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ชั้น 2 หนังสือจะอยู่ที่หมวด 333.72 ค่ะ เล่มที่ 3 ชื่อเรื่อง ผมทำงานให้พี่สืบ เขียนโดยศศินเฉลิมลาภ หนังสือเล่มนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวการทำงานอนุรักษ์ป่าของคุณศศินเฉลิมลาภ ที่ทำงานในมูลนิธิสืบนาคะเสถียรในฐานะเลขาธิการของมูลนิธิ เป็นระยะเวลากว่า 10 ปี เป็นผู้เริ่มต้นในการเดินคัดค้านรายงานผลการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ในการสร้างเขื่อนแม่วง เป็นระยะทางกว่า 388 กิโลเมตร จากลำน้ำแม่วงสู่กรุงเทพ ได้นำทีมกระตุ้นเตือนความรับผิดชอบของผู้คนต่อผืนป่าขึ้นมาอีกครั้ง สามารถอ่านเรื่องราวของเขาเพิ่มเติมได้ที่หมวด 920.71 หนังสือมีให้บริการที่ชั้น 4 ค่ะ มาต่อกันที่เล่มที่ 4 ค่ะ ชื่อเรื่อง บวชต้นไม้ เขียนโดยซูซาน เอ็ม ดาริงตัน แปลโดยนยนา นาควัชระ หนังสือเล่มนี้คุณจะได้รู้จักกับการบวชต้นไม้ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ต่อยอดมาจากพิธีกรรมของชาวบ้าน โดยการนำผ้ามาพันรอบต้นไม้ เพื่อแสดงความเคารพหรือสักการะเทวดาอารักษ์ แต่ว่าการบวชต้นไม้นั่นก็คือการใช้ผ้าเหลือง หรือจีวรพันรอบต้นไม้ และมีพระเป็นผู้ทำพิธีค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้องต้นไม้และผืนป่า โดยหวังว่าพุทธศาสนาจะช่วยในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม สามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่หมวด 634.92 หนังสือมีให้บริการที่ชั้น 3 ค่ะ และเล่มสุดท้ายค่ะ ชื่อเรื่อง เมื่อหัวใจเป็นมิตรกับผืนป่า จัดทำโดยโครงการจัดการพื้นที่คุ้มครองอย่างมีส่วนร่วมในผืนป่าตะวันตก หนังสือเล่มนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับผืนป่าตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นสภาพธรรมชาติ แหล่งน้ำ เขตอนุรักษ์ การทำความรู้จักกับสัตว์ป่านานาชนิดที่อาศัยอยู่ในป่า และเรื่องราวของโครงการจอมป่ากับผืนป่าตะวันตก ที่มูลนิธิสืบนาคะเสถียรได้เข้ามาเรียนรู้ และให้แนวทางในการใช้ชีวิตกับชนพื้นเมือง ได้ใช้ชีวิตร่วมกับผืนป่าอย่างสงบสุขและมั่นคงค่ะ สามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่หมวด 333.75 หนังสือมีให้บริการที่ชั้น 2 ค่ะ หากท่านใดที่คิดว่าการอนุรักษ์ธรรมชาติยังเป็นเรื่องราวที่ไกลตัว และไม่มีโอกาสในการทำกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติ ลองอ่านหนังสือทั้ง 5 เล่มที่เราได้แนะนำไปนะคะ เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจในการช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ